อย่างก๋วยเตี๋ยวราดหน้านี่พวกหญิงจะชอบที่ รางน้ำ
รางน้ำ
นะ
เวลาจะเสด็จไปจะบอกเขาก่อนไหมฮะ
พวกหญิงจะให้เจ้าหน้าที่ไปซื้อเพราะว่า ถ้าเราไปนี่เราอาจจะหาที่นั่งไม่ได้ เพราะคนนี้ไม่ง้อลูกค้าด้วยนะ
ถ้าโต๊ะเต็มพระองค์หญิงก็ไม่สามารถนั่งได้
โต๊ะเต็มก็ไม่สามารถนั่งได้
อ๋อนะฮะ
เพราะเขาแน่นจริงๆ
ครับ
แต่อร่อยจริง
ต่อมาข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่นี่พวกหญิงชอบร้านเกษมสุข
ก็บอกเพราะว่า
แล้วก็มีประตูน้ำก็อร่อย ที่
เข้ามากับประตูน้ำเหรอมิดไนท์เหรอ
เคยไปประตูน้ำ ก็อร่อยดี
เสด็จไป เสวยที่นั่นเลยหรือว่าเสด็จซื้อเข้ามา
เคยไปนั่งทาน
ที่ประตูน้ำเหรอ
ใช่
ตอนดึกๆเหรอ
ใช่
แล้วต้องปิดถนนเลยไหมฮะ
ไม่ปิดไปเหมือนปกติ
แล้วคนเขาไม่ตกใจนะ
เขาก็ดูก็เราก็ยิ้มให้เขาแล้วก็บอกให้นั่งตามสบาย